หมายพี่น้อง มันก็อยู่ในป่า แต่ว่าก็มีทางเข้ามา นะครับ จากถนนเข้ามาบ่าวต้อมก็เอารถมาจอดไปพี่ มื้อนี้ออกหมายคนเดียวครับพี่น้อง นี่ครับพาชมหมาย นี่ อันนี้ ต้นหมากเล็บเดียวหมากเล็บแมวพี่น้อง ส่วนมากมันเกิดอยู่น้ำโคกอยู่น้ำป่า ป่า ก็ ไม้นี่ก็ สวยอยู่ครับพี่น้อง ก็มี มาตกปลาอยู่นี่ หมาย นาเพิ่นบอกเอาให้บ่าวต้อมมาเบิ่งมาเบิ่ง ปลานิลครับพี่น้อง งามเลย นะครับ พี่น้อง ปลานิลใส่สวยๆเลยครับ อ่า ประมาณสิบ สิบแต้มสิบกว่าแต้มนี่แหละ งามเลยพี่น้อง งานนี้ครับ ลงเบ็ดครบหมดแล้วนะครับพี่น้องมื้อนี้ ลงนำกันก่อนทั้งหมดเก้าคัน แล้วก็มื้อนี้บ่าวต้อมใส่กระดิ่งนะพี่น้องบ่ได้ใส่ทุ่นสิฟังเสียงกระดิ่งลองเบิ่งว่า เอ่อเวลาปลากินกระดิ่งมันสิมันสิดังแบบ คือยังทุกเทื่อที่เคยผ่านมาบ่เพราะว่า มาตกอยู่แค่บ่กี่คนเนาะก็เลยได้ใส่กระดิ่งได้แต่กี้ต้องใส่ทุ่นเพราะว่าตกนำกันหลายคนคอยติดตามเบิ่งครับว่ามื้อนี้จะมีผลงานบ่โอเคครับ มาแล้วพี่น้องปลามันตัวแรกเป็นปลานิลครับผม ใส่สวยๆเลยครับ โอ้ใส่งามครับพี่น้องนี่ครับเป็นปลานิล เนาะมันๆพี่น้อง คันที่สี่แล้วคันที่สี่ ปลานิลอีกแล้วพี่น้องตัวที่สอง ของมันมันครับ โอ้ขั้นนี้เขาจะตีลงไปได้หลังจาก ได้ตัวนั้นแล้ว เอาสุดยอดเลยครับ มันมันมันเหมือน พี่น้อง คันที่สี่มีอาการอีกแล้ว ปลานิ่นอีกแล้วครับพี่น้อง ใส่งามๆเลยครับผม มาโถใส่สวยอีกแล้วปลานิ่นพี่น้องเอามันๆครับถือว่าไม้นี่ปลานิ่นหลาย เอาบุดซ้ำ กินก็เฮิงบ่ครับพี่น้องได้สองเลยครับผมเพราะว่าขั้นเนี่ยมันมันติ่งไอ้คอยหนึ่ง มันปลายยิกยิกยิกค่อยๆกับนึกว่าบ่มีโตก็เลยบ่ได้ไปสนใจเอ้ามันนี่สิเช็คเหยื่อมีโตเสยครับพี่น้องเอ้ามันมา สุดยอดแล้วครับ สองเลยบาทนี่ เอาละ มาหมอบาทนี้ พี่น้องพี่น้องคันที่สามคันที่สามครับกระดิ่งบลันตะวานคันมันโกงอยู่ ปลานิลนี่คือเก่าครับพี่น้องกระดิ่งบ่ลั่นครับสำหรับคันนี้แต่ว่ากะมีตัวเขามากินนะโอเคมันๆครับพี่น้อง ปลานิลหลายคัก เบิ่งแล้ว ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ บ่ายโมงนะครับบ่ายโมงตรงเป๊ะเลย ปลากะเข้ามาเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องปลากะเข้าเข้าเบ็ดตอนนี้คือปลาเข้าเหยื่อแล้วล่ะแต่ว่าแฮ่งเอ่อบ่ติด คือมันเข้ามากินเหยื่อแล้วก็กิน กินเหยื่อในดวงเบ็ดแต่บ่ติดพี่น้องก็คือมันกระชาก กระชากแล้วก็หลุดหลุดหลายคันอยู่พี่น้องหลายตัวอีกต่างหาก ก็คือกันก็มีผลงานได้ได้แล้วได้ได้ ช่วงช่วงช่วงตอนเช้ามาหาเที่ยงอ่ะมีผลงานอยู่หลายเติบแต่ก็คอยเบิ่งว่าช่วงบ่ายจากนี้บ่ายไปนี่นะจะมีผลงานอีกบ่ครับผมโอเคครับคอยชมเลยครับผม อยู่แท้ๆเลยพี่น้อง อยู่อีหลีอยู่อีหลีพี่น้อง กระดิ่งบ่ลั่น อืม ว้าวใสงามงาม ใสงามงามเลยครับพี่น้องเป็นปลานิลครับผม มันกินแบบกระดิ่งบลันนะตัวนี้เนาะมันๆครับพี่น้องนี่ ยอด กินนิ่มหัวเจ้า หืม ปลานิล ปลานิลใส่งามๆมาอีกแล้วครับผม ตัวที่สองของอ่าหมายของช่วงบ่ายนะครับเนาะนี่หลังจากเปลี่ยนเหยื่อใหม่แล้วนี่ครับมันๆครับผม สุดยอดแล้วครับ ปลานิลปลานิลล้วนๆครับพี่น้อง เมื่อกี้มีปลาใหญ่มาขึ้นน้ำอยู่ อยู่หน้าเบ็ดเลย เพราะเพราะว่าปลาปลานิลน่ะเขามากินเหยื่อเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่ามันก็มาตอด แต่บ่ติด วันนี้พอปลาใหญ่ขึ้นน้ำเทื่อเดียว ปลานิลหายหมดเลยปลาน้อยหายหมดเลย บ่แม่นเทื่อเดียวนี่เทื่อที่สามครับแต่แต่เทื่อที่สามนี่อยู่หม้องปลายเบ็ดเลยเทื่อแรกขึ้นมาอยู่ไกลๆแล้วก็ขึ้นอยู่ไกลเติบแต่ว่าเทื่อเทื่อที่สามนี่ขึ้นอยู่หม้องปลายเบ็ด คือหม้องเหยื่อตกอะพี่น้อง ค่อนข้างใหญ่ ไม้นี่เพิ่นว่ามีกระโห้ แล้วมีปลาบึกใหญ่บ่ต้อมว่าน่าจะเป็นปลาบึกใหญ่ มันขึ้นแต่ว่าบ่เห็นหางบ่เห็นหยังดอกแต่ว่ามันขึ้นน้ำแบบบุยบักใหญ่เลยนะพี่น้อง ขึ้นอยู่หม้องเบ็ดแล้วก็ปลาก็เงียบเลย ตอนนี้เวลาตอนนี้สี่โมงแลงครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเบิ่งจักฮอดห้าโมงแลง คันบ่มีปลามากินเหยื่อก็สิได้เก็บเบ็ดกลับบ้านเนาะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ หมายฝายบ้านน้องเล็ก ก็มีผลงานปลานิลให้พี่น้องได้รับชมอยู่ครับ ปลานิลหลายอยู่ค่อนข้างหลาย แต่ว่ามันกินเบ็ดแต่กินแบบระแวงจักหน่อยคือมาตอดตอดแล้วก็ ตอดแล้วก็ปล่อยตอดแล้วก็ปล่อย อ่าเดี๋ยวมีโอกาสสิมาซ้ำใหม่ครับพี่น้องเพราะว่า มันมีปลาใหญ่ขึ้นน้ำให้เห็นเลยล่ะ เดี๋ยวสิ เอาขนมปังมา มาจัดนะครับมันเป็นปลาบึกใหญ่อีหลี ปลาบึกใหญ่เขาเจ้าว่าเอาบ่ได้ดอกเพราะมันใหญ่ หลายๆคนที่ว่ามันกินเบ็ดหลายๆคนแล้วมันขาด เอาต้อมก็อยากลองจัดเบิ่งอยู่ถึงถึงมันสิขาดว่าแต่ได้อัดว่าแต่ได้เยอะขาดก็บ่เป็นหยังแม่นบ่พี่น้องว่าว่าแต่ได้อัดครับ มันเป็นความสุขอัดปลาใหญ่ อ่าเดี๋ยวเบิ่งคันช่วงฮอดห้าโมงแลงคันปลาบ่เข้า เอาต้อมก็ได้เก็บเบ็ด เก็บเบ็ดแล้วก็เบิ่งผลงานปลารวมแล้วก็กลับบ้านเนาะครับสำหรับผลงาน อ่าฝายบ้านน้องเล็ก อ่าเราก็ใส่กุ้ง นะครับ เป็นกุ้งเต้นกุ้งนี่นะครับ อันนี้คือ เพิ่นใส่ เพิ่นจะใส่ เอ่อขวดขวดน้ำพลลิตร แล้วก็ใส่ มุง มุงเขียวผ้าล้านผ้าปูล้าน นี่ครับ เห็ด ใส่ไว้ เราเอาไปขายยามมื้อเช้าก็ บ่คู่กันหมายถึงว่า เอ่อบ่พอขาย คนสั่งเอาหลาย นะครับ ก็ใส่เป็นแถวไป ห่างอยู่ประมาณ เมตรห้าสิบ ระยะ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ใส่สุดคู่นั่นล่ะเราใส่ทางนี้ อ่า ไปหอดฟังทั้งผล ยามมื้อเช้าก็จั่งค่อยมายาม ก็ได้อยู่ นะหากินไปหากินมันพี่น้อง คนกับบ้านนี่นะครับพระเจ้า ครับพี่น้อง อันนี้ก็สิได้ไล่เก็บเบ็ด ไล่เก็บเบ็ดแล้วนะครับเพราะว่าก็ปลาบ่เข้าเหยื่อแล้วเนาะปลาก็บ่กินแล้วตอนนี้ก็หาโมงแลงแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าจังค่อยสิมาซ้ำไม้นี่ไหมเพราะว่า มันมีปลาใหญ่ขึ้นน้ำอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าต้อมจะ มา เอ่อใส่ขนมปัง มาตี มันเป็นปลาใหญ่ขึ้นน้ำน่าจะเป็นปลาบึกครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันมีปลาบึกไม้นี่ปลาบึกใหญ่พอต้อมเห็นมันขึ้นน้ำสามเทื่อแล้วมันขึ้นอยู่เบ็ดเลยล่ะขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่หม่องหม่องเหยื่อตกแล้วก็ขึ้นอยู่ข้าง ฝั่งทางพี่ เทื่อหนึ่งแล้วก็ขึ้นอยู่ใกล้ๆหม่องนี้เทื่อหนึ่งเป็นสามเทื่อ มื้อนี้ แล้วไว้ โอกาสหน้าสิมาเพราะมันเข้าอยู่เดะ ปลาบึกเนี่ยมันเข้ามาหากินเหยื่ออยู่เพียงแต่ว่าถ้าได้กินเบ็ดซื่อๆ เดี๋ยวไว้คลิปโอกาสหน้าเดี๋ยวสิจัดอาการมันเข้าพี่น้องได้บ่ได้สร้างมัน ว่าแต่ได้อัดว่าแต่มันเข้ามานี่ครับ ไม้ ไม้วัด งามเลย นี่นะครับ พี่น้อง เป็นปลานิลใส่สวยๆเลยครับ อ่า ประมาณสิบ สิบแต้มครับสิบกว่าแต้มนี่แหละ ปลานิล ใส่งามๆเลยครับผม มานี่ดอกมัน คันรวมๆทั้ง หลุดทั้ง บ่ได้แน่ครับ เป็นยี่สิบอยู่ครับมื้อนี้ เอามันๆครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาแก้มือใหม่ ไม้เนี่ย งามครับฟังพุ่นก็ตีตกได้ ตกได้ยาวเลย นะครับ ไม้โล่ง ตรงนี้จะเป็นป่าบัว ป่าจะอยู่ในป่าบัวนี่แหละบ่าวต้อมก็ตี เป็นเบียดป่าบัวไปนี่ มันก็เข้าแล้วเป็นป่าป่าบึกนี่จะมาขึ้นอยู่ซื่อนี่เลย สามเทื่อขึ้นอยู่ซื่อนั่นซื่อหมองเบ็ดตกแล้วก็ขึ้นมาในในมายับเข้ามาหมองนี้อีกแล้วก็ขึ้นอยู่ข้างๆทางนี้มื้อนี้ขึ้นสามเทื่อ สำหรับ อยู่ไม้มื้อนี้เนาะปลาบึก เอาโอเคครับมันๆครับพี่น้อง ไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ